วงท้ายรายการเราจะมาพูดคุยทักทายกับคุณผู้ฟังกันอีกครั้งหนึ่งนะคะเดี๋ยวช่วงนี้มาดูเรื่องราวข่าวสารที่นำมาฝากคุณผู้ฟังกันในเช้าวันนี้ค่ะคุณผู้ฟังคะเริ่มต้นนะคะกับข่าวดีค่ะคุณผู้ฟังคะต้องบอกว่าเป็นข่าวดีนะมหาวิทยาลัยของไทยของเราติดอันดับท็อปหนึ่งร้อยแห่งของโลกค่ะคุณผู้ฟังซึ่งในเรื่องนี้ค่ะโฆษกรัฐบาลค่ะนายจิรายุห่วงทรัพย์โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะคะได้มีการออกมาเปิดเผยผ่านรายการเสียงจากใจไทยคู่ฟ้าค่ะถึงในเรื่องของ ข่าวดีนะคะที่มหาวิทยาลัยของไทยของเราเนี่ยห้าแห่งค่ะคุณผู้ฟังคะ ติดอันดับท็อปหนึ่งร้อยแห่งของโลกค่ะมีที่ไหนบ้างคุณผู้ฟังนะคะก็ได้แก่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะคะมหาวิทยาลัยเชียงใหม่มหาวิทยาลัยมหิดล มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์และมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ค่ะซึ่งจากผลการจัดอันดับของหน่วยงานด้านการจัดอันดับสถาบันอุดมศึกษาชั้นนำของโลกซึ่งเวลาที่ใครจะส่งลูกไปเรียนประเทศไหนนะคะไม่ว่าจะเป็นอังกฤษอเมริกายุโรปคุณพ่อคุณแม่ก็จะใช้ข้อมูลจากสถาบันนี้ค่ะ ซึ่งก็จะมาเปรียบเทียบว่ามหาลัยไหนที่ควรที่จะส่งลูกไปแล้วก็มหาลัยไหนที่อาจจะเป็นที่ที่ติดท็อปแบบนี้เนาะแล้วก็ได้รับการยอมรับนะคะซึ่งก็ ขอแสดงความยินดีนะคะกับห้ามหาวิทยาลัยของไทยที่ได้ติดอันดับในครั้งนี้ด้วยนะคะซึ่งก็ได้มีการออกมาเปิดเผยโดยโฆษกรัฐบาลนั่นเองค่ะ